بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคาบอัตตารีคหรือว่าคาบศาสนประวัตินะครับ วันนี้อยู่กับคุณครูอีกเช่นเคยนะครับคุณครู Noordeen นะครับวันนี้เราจะมาเรียนต่อของคาบที่แล้ว ซึ่งคาบที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนแล้วเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นพระสหายของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซอฮาบะห์ท่านนี้นะครับเป็นคนที่สนิทกับท่านนบีมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ อีกทั้งยังมีกิริยามารยาทที่ดีงามสามารถที่จะเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราได้ เราสามารถที่จะนำแบบอย่างอย่างท่านอบูบักรเนี่ย ไปเป็นแบบอย่างในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับอย่างคาบที่แล้วเราก็ได้ดูแล้วนะครับสิ่งที่เขาทำโดยที่เขาไม่ได้หวังอะไรเลยแล้วก็ ไม่ได้หวังแม้แต่จะให้ผู้คนรู้แต่ว่า พวกเราก็ยังมีโอกาสได้ศึกษาเกี่ยวกับชีวประวัติในเรื่องนี้ ส่วนวันนี้นั้นนะครับก็เป็นบทสุดท้ายแล้วที่เกี่ยวกับท่านอบูบักรอัสซิดดีก ครูก็เลยคิดว่าอยากจะสรุปชีวประวัติของท่านอบูบักรนะครับให้นักเรียนเข้าใจเป็นข้อๆไปเลยวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปกันนะครับอย่าลืมใครที่ยังไม่ได้เรียนคลิปก่อนๆนะครับเข้าไปเรียนกันด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมไปดูการบ้านที่ครูฝากไว้แล้วก็ เขียนชื่อนะครับถ้าเราเรียนแล้วเราเขียนชื่อไว้ด้วยครูจะได้เช็คชื่อถูกว่านักเรียนคนไหนเข้ามาเรียนแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ชีวประวัติของท่านอบูบักร ท่านอบูบักรอัสซิดดีกมีชื่อจริงว่าอับดุลลอฮ์นะครับอย่าลืม ท่านมีชื่อว่าอับดุลลอฮ์ ท่านอบูบักรเป็นบุตรของท่านอบูกุฮาฟะห์นะครับ ชื่อพ่อของท่านก็คืออบูกุฮาฟะห์จำไว้นะครับอับดุลลอฮ์เบนอบูกุฮาฟะห์นี่คือชื่อจริงแล้วก็ เบนของอบูบักรอัสซิดดีกนะครับ ส่วนอบูกุฮาฟะห์นะครับพ่อของท่านก็มีชื่อจริงที่เป็นชื่อนะครับนั่นก็คือชื่ออุสมานนะครับถ้าเราไปเจอคำว่า อับดุลลอฮ์เบนอุสมานก็คืออบูบักรเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับ ท่านได้รับฉายานามว่าอัสซิดดีกนะครับจำไว้นะครับ ชื่อฉายาของท่านอบูบักรก็คืออัสซิดดีกนะครับ ซึ่งแปลว่าผู้ยืนยันถึงความจริงนะครับ เป็นผู้ที่ซื่อสัตย์อยู่ในความจริง เป็นผู้สัตย์จริงในเรื่องของ การเชื่อนะครับ เพราะว่าท่านเป็นคนที่เชื่อแล้วก็สัตย์จริงต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านอบูบักรเนี่ยสืบเชื้อสายตระกูลตามีม เผ่ากุเรชนะครับ ท่านเกิดในเมืองมักกะห์หลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียง2ปีนะครับ แสดงว่าท่านอายุน้อยกว่าท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ย2ปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านเกิดที่มักกะห์เหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นเผ่ากุเรชเหมือนกัน เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดก็เป็นเผ่ากุเรชนะครับอย่าลืมนะครับ และท่านก็เป็นเพื่อนร่วมอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากเมืองมักกะห์ไปยังเมืองมะดีนะห์นะครับ คนอื่นเนี่ยอพยพไปก่อน ไม่ได้ไปพร้อมกับท่านนบีนะครับ มีเพียงท่านอบูบักรอัสซิดดีกเพียงท่านเดียวนะครับ ที่อพยพพร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดจากมักกะห์ไปยังเมืองมะดีนะห์นะครับ เป็นท่านสหายที่ร่วมอพยพนะครับจำไว้ ต่อมานะครับ ท่านอบูบักรเนี่ยได้รับการแต่งตั้งจากท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยให้เป็นผู้นำฮัจญ์นะครับ ก็คือผู้นำบรรดามุสลิมเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 9 และเป็นอิหมัมนำบรรดามุสลิมเนี่ยละหมาดในขณะที่ท่านนบีนั้นเจ็บป่วยนะครับ นั่นก็คือ เวลาท่านนบีป่วยเนี่ยท่านนบีจะแต่งตั้งให้อบูบักรอัสซิดดีกเนี่ยเป็นอิหม่ามในการนำละหมาดชาวซอฮาบะห์ตอนนั้นนะครับ บ่งบอกถึงว่าเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดแล้วก็ท่านนบีเนี่ยไว้ใจมากที่สุดสามารถที่จะแทนท่านนบีได้ หลังจากที่ท่านนบีเสียชีวิตไปนะครับ ท่านอบูบักรก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคอลิฟะห์ท่านแรก นั่นก็คือเป็นคนที่ดำรงตำแหน่งแทนท่านนบีนะครับ ท่านอบูบักรเนี่ยถึงแก่กรรมหรือว่าเสียชีวิตในเดือนญะมาดิลอาคิรนะครับ ฮิจเราะห์ศักราชที่ 13 ที่เมืองมะดีนะห์และถูกฝังอยู่เคียงข้างกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอนที่ท่านอายุ 63 ปีท่านเสียชีวิตนะครับ แล้วก็ ท่านได้ดำรงตำแหน่งเป็นคอลิฟะห์แทนท่านนบีเนี่ย2 ปี 3 เดือนนะครับ จบไปแล้วกับชีวประวัติที่สำคัญของท่านอบูบักรอัสซิดดีกนะครับ แล้วก็สิ่งที่ครูเลือกมาวันนี้ครูอยากจะให้พวกเราเนี่ยจำในส่วนของ ชีวประวัติของท่านอบูบักรเนี่ยเพียงเท่านี้ เพราะว่านี่คือข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับท่านอบูบักรอัสซิดดีก แล้วก็สมควรอย่างยิ่งที่นักเรียนจะต้องจำ หลังจากนี้นักเรียนก็จะไปเจาะลึกในเรื่องของ สมมุติเขาได้ไปทำอะไรที่ดีๆเอาไว้ เราก็จะได้จำว่าอ๋อคนนี้แหละอบูบักรอัสซิดดีก ซึ่งเราก็ได้มีพื้นฐานกันแล้วนะครับเขาคือใครเขาชื่ออะไร แล้วก็เขาเป็นคอลิฟะห์คนที่เท่าไหร่นะครับหวังว่านี่คือเป็นข้อมูลขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกของ เกี่ยวกับคอลิฟะห์อบูบักรอัสซิดดีกนะครับ สำหรับวันนี้ครูขอ จบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ครูมีการบ้านให้พวกเราทำสัก3ข้อแล้วกันนะครับ ข้อแรกนะครับ ท่านอบูบักร อัสซิดดีกเนี่ยมีชื่อจริงและก็ ชื่อพ่อของท่านว่าอะไรนะครับนี่ข้อแรกนะครับ ข้อที่2นะครับ ท่านมีฉายาว่าอะไรเอ่ย นี่ข้อที่2นะครับ ข้อที่3นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ท่านดำรงตำแหน่งเป็นคอลิฟะห์ กี่ปีนะครับเพียงเท่านี้พอนะครับ3ข้ออย่าลืมเขียนใส่สมุดของเรานะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในแชทแล้วก็ หรือไม่ก็ส่งมาที่คอมเมนต์ก็ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันคาบหน้านะครับนักเรียน سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.